อ่ะ สวัสดีครับ ติดแล้วครับวันนี้ครับ ติดเรียบร้อย ไปไม่ได้ ติดแต่ 3 โมงเย็นนะครับ กี้ขึ้นไปใส่ปุ๋ยข้าวโพด ติดอยู่นี่ 3 ชั่วโมงเหรอ รอนี่ฟรีตะเหลียวตะเหลียวเลยแล้ว ค้างเลยเหรอ ใครเราจะมาช่วยเราที่นี่ มองทางดู โอ้
หนาวมันมาที่
ล้อฝั่งนี้มันลอย ฝั่งนู้นมันไม่หมุน ฝั่งนี้มันหมุน แต่ว่ามันไม่ขึ้น เอา ส่ำนี้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปตามรถไถเขาก่อน เฮ้ย เสียงรถไถมา เสียงรถไถมา ไปดู จะ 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 วิ่ง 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 จ๊ะเอ๋ นี่มีรถไถ มีรถไถ เดี๋ยวเราขอรถไถ มีโซ่ไหม มีโซ่ไหม
โซ่ อยู่กับรถคัน
รถติดอยู่นั่นน่ะ
ไป เดินตามทางนี่ไปหาไปทางว่ารถอยู่กระท่อมน่ะ
รถก็อยู่กระท่อมเนี่ย
เออ
<laughs> เออ รถปิกอัพ เอาปิกอัพมาใส่ปุ๋ยข้าวโพด
ปิกอัพติด
ว่าให้ไอ้หนาวมา จักมันมาถึงไหนแล้ว
ถ้าไม่นั่นก็ไป
ครับ ถ้ามันไม่มาเดี๋ยวจะขึ้นไป ติดแต่บ่าย 3 นั่นแม่
เดี๋ยวมันก็ออกมาแล้ววะ
มันอยู่คันนู่นเนี่ยโซ่ โอ้ แกไม่มีโซ่นะครับ แกไม่มีโซ่ ฝนก็ตก ดีจริงๆ โซ่อยู่คันนู่น คันตัก เราก็ติด เราก็ติด ทำยังไงล่ะพี่น้องทีนี้ รถติด ระหว่างรถติด เราก็มาหาเห็ด ยังไง เคยมาเอาไอ้เห็ดปวกอยู่เลยครับ โอ้ อะไรเขามาหายังกระจุยไหมล่ะครับ โอ้ จอมปลวกพะนะ เอ้ จอมปลวกนี่ นี่ นู่นน่ะ ทางนู้นก็ดำ ทางนี้ก็ดำ ทางนี้คือทุ่งกระเจียวนะครับ ทุ่งกระเจียว โอ้ บ่มีเลย เขาเก็บก็เก็บไปหมดอะ เอา แค่นี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวรอรถไถก่อน รถไถมาคอยดูอีก EP หนึ่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับ